ทุกคนครับ อะไรใหญ่กว่าแตงโม นั่นก็คือรถถังครับผม และอะไรใหญ่กว่ารถถังก็คือโคตรแตงโมครับ <laughs> damage ห้าหมื่นห้าพันครับ โอ้โหโคตรใหญ่ และติด frozen ด้วยนะครับผมใหญ่กว่านี้ก็เป็นพี่แก้วมังกรไหมวะ ไม่แน่ใจนะครับผม เฮ้ยแตงโมดิ แตงโมใหญ่กว่านะครับผม นี่มันแก้วมังกรหรือว่าส้มโอครับเนี่ย <laughs> แต่ว่า damage เขาไม่ได้เยอะนะ damage เขา สองพัน เองนะครับผม เดี๋ยวเราจัดทีมใหม่ด้วยนะครับ ผม rebirth max แล้วทุกคน ถ้าเรา rebirth ตันแล้วเราจะทำอะไรต่ออะ คิดไม่ออกเลยนะครับ ใครอยากได้เทคนิค rebirth เนี่ยผมแนะนำให้เราเล่นตอนอัปเดตแค่นั้นเองครับผม คือช่วงผู้พัฒนาอัปเดตเนี่ยบางคนเนี่ยจะเข้าไปตอนที่แบบอัปเดตไปแล้ว อันนี้คือไม่ได้นะครับ เราจะต้องเข้าก่อนอัปเดตหนึ่งชั่วโมงครับผม ตอนนั้นแหละเขาจะแจกเยอะมากครับ สารพัดตัวฟาร์ม เพราะฉะนั้นเราจะมีตัว rebirth คือเราเข้าไปเล่นแค่ครั้งเดียวเนี่ยสามารถ rebirth ได้ตันเลยนะครับผม อ๋อ ลืมบอกไปอัปเดตทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มนะครับผม เพราะฉะนั้นหกโมงเข้าไปได้เลยครับ แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆมานี่เลย เดี๋ยวผมขยับแตงโมมาบริเวณด้านหลังนะครับ เราจัดทีมใหม่นะ เอาแตงโมวางตรง <laughs> ใหญ่เกิน ทะลุพื้นดินเลยนะครับผม เฮ้ย มันอย่างนี้มันไม่เหมือนแตงโมอ่ะ มันเหมือนกบยักษ์ยังไงไม่รู้ <laughs> เหมือนกบเลย โอเค วางไปตรงกลางตรงนี้นะครับผม มันกลางไหมเนี่ย น่าจะกลางอยู่เลยมั้ง แตงโมแล้วก็ตามด้วยเห็ดตรงนี้วางไม่ได้ อ๋อ ก็คือถ้ามันใหญ่มากๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับผม คือมันจะกินพื้นที่อันอื่นไปด้วยเห็นปะ วางไม่ได้นะ มันต้องวางขยับเฮ้ยหรือว่าวางได้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แต่ว่ามันขึ้นสีแดงเข้มอ่ะ น่าจะวางไม่ได้ครับ อ่ะผมลองกดดู โอเค วางไม่ได้นะครับผม คือมันกินพื้นที่มาสองฮิตเลยนะครับ เราจะต้องวางตรงนี้นะ จริงๆ จัดแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม ไม่ต้องขยับไปด้านหลังหมดนะครับ ก็คือถ้าผ่านทับหน้าไปได้ก็ไปเจอทับหลัง โอเค เว้นช่วงแบบนี้แหละกำลังดีนะครับ เอาจริงๆผมยังไม่ได้เห็นแอนิเมชันการโจมตีแตงโมเลยนะ คือส่วนใหญ่แล้วแตงโมไม่ค่อยได้ตีครับ โดนตัวอื่นแย่งลาดหมด <laughs> คือ damage ตัวอื่นมันก็พออยู่แล้วนะครับผม อย่างมะเขือเทศเนี่ย สามหมื่นสามพัน เพื่อนๆเห็นไหม คือมะเขือเทศมันก็ตีตายนะครับ ไม่ต้องไปถึงแตงโม เมื่อกี้ผมได้เจ้าคานิโวรัสมาครับ เดี๋ยวเราปลูกเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนเอ่ย โอเค วางไว้ตรงไหนดี แล้วก็มีต้นก่อนหน้านี้อีกต้นหนึ่งงั้นเอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ รดน้ำเยอะๆจะได้โตไวๆ เห็นไหมทุกคนเวลา จริงๆแล้วการรดน้ำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการที่ทำให้ต้นใหญ่หรือไม่ใหญ่นะ คือมันคนละเรื่องกันเลยนะครับผม มันจะเป็นการย่นระยะเวลาตรงนี้มากกว่าเพื่อนๆ แต่พอลดไปถึงจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย เหมือนเวลามันจะเห็นไหมครับ คือคือมันจะมีช่วงที่แบบแม็กซ์สุดของมันด้วย ถามว่ามันลดไหม มันลดแต่มันไม่เหมือนช่วงแรกที่เราลด เพราะฉะนั้นถ้าเหลือแค่เนี้ยไม่ต้องลดต่อก็ได้นะครับผม เหลือเวลาสักสองนาทีเนี่ยเราก็ปล่อยไปครับ มันเปลืองเปล่าๆนะครับ เราเก็บถังรดน้ำไว้ ไว้ไปรดต้นอื่นดีกว่านะครับผม เพราะว่าสองนาทีเรารอได้อยู่แล้ว ลองดูซิว่าถ้าเราเอาแก้วมังกร อ่ะนี่ไง แก้วมังกรใส่ลงไป เราต้องใส่น้องกล้วย ผมไม่มีกล้วย กล้วยนี่นี่นี่มาพอดีมาพอดีครับ แต่ว่า auto sell เราทันเปล่า ทันไหมอ่ะ อย่าบอกโอเคไม่ทัน เอ้ยทันอยู่ทันอยู่ เอาไม่ใช่คนละตัว <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ทันทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่มาแล้วมาแล้วนะครับผม ลองรวมดูครับ ผมอยากรู้ เฮ้ย ใส่ rainbow ดิ เผื่อมันจะติด rainbow นะครับผม มา rainbow มา rainbow มาเร็ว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 เตรียมตัวปิดด้วยนะครับผม ปิด auto sell ด้วยนะเพื่อนๆ โอเค ถ้าเป็นสีเทาเนี่ยหมายความว่าเราไม่เอานะครับผม มันจะขายให้โดยอัตโนมัตินะ ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการ godly นะครับ ก็กดไป secret อีกก็กดไปนะครับ แต่ณที่นี้ผมต้องการ secret ต้องการ godly ด้วยนะครับ ใส่ rainbow ลงไป คุ้มไหมเนี่ย ออกมามันจะใหญ่ไหมเฮ้ย ไข่ godly มาทำไมไม่เป็นไข่ secret อุ้ย มาแบบต่อเนื่องเลย <laughs> ติดโกด้วยนะครับผม ทุกคน ผมไม่กล้ากดว่ะ กลัวกดออกมาแล้วมันกลายเป็นตัวเล็กนะครับ brainrot เรามันจะไม่ใช่ตัวใหญ่ มัน มันจะไม่คุ้มอ่ะ เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจนะครับ เรา test ตัวเล็กกันก่อนดีกว่า กดไปครับผม dragon fruit คูณ หนึ่งจุดหก นะครับ บวกเจ้าโลมาโกออกมามันจะเป็นอะไร เดี๋ยวถ้ามันติดโกเนี่ย ผมจะใส่ตัวเมื่อสักครู่นี้คูณแปดนะ เฮ้ยบอสมาบอสมา บอสมาทางไหน ทางไหนเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องขุดแตงโมออกไหมเนี่ย พี่แต่เอ้ยยังไม่ได้วางรถถังเลยนี่ว่าลืม ลืมวางรถถังโอเค มาช่องกลางไหมอ้าวไม่กลางนะครับผม งั้นแตงโมมา พี่บึ้มพี่บึ้มช่วยหน่อยนะครับ ช่องนี้ใช่ไหมโอเค แตงโมยิง ยิงเออทีเดียว <laughs> ทีเดียวมังกรหายเลยครับทุกคน ชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับแตงโมครับผม เฮ้ยเสร็จแล้ว เป็นโลมาแก้วมังกรครับ โลมาแก้วมังกร เหมือนว่าตัวมันจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงด้วยหรือเปล่า หรือผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับ แต่ว่าได้เงินน้อยมากเลย แปดร้อยห้าสิบ งั้นผมไม่รวมดีกว่าเพื่อนๆ รวมไปเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะใหญ่มั้ง คือแก้วมังกรเราใหญ่ก็จริง แต่ว่า brainrot มันตัวเล็ก rainbow นะครับผม แล้วก็อันนี้คือมันไม่ติดโกด้วยนะ เห็นปะ คือ brainrot ตอนแรกมัน buff โกนะครับ พอรวมไปออกมาเป็น buff ธรรมดา เพราะฉะนั้นไม่รวมดีกว่า เบคอน นายปลูกต้นอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน อ๋อมะเขือใช่ไหม มะเขือติด buff นะครับผม สามหัวแบบนี้เลย <laughs> เบคอนเขาน่าจะยังไม่ได้วางนะครับ เพราะว่ามันไม่มี brainrot ออกมา ถ้าวางไปแล้ว brainrot มันถึงจะออกมาครับ อันนี้คือถือไว้อยู่เพื่อน นายถือทำไมอ่ะ เอาไหมอ่ะ ยีราฟเอาไป ตัวฟาร์ม ดูบ้านเบคอนมั่ง เบอุ้ยเบคอนวางซ้อนสาม <laughs> ระวังตำรวจจับนะเพื่อน ซ้อนสามเลยเหรอ แล้วทำไมนายจมดินแบบเนี้ย เบคอนเขาน่าจะหลุดไปแล้วหรือเปล่าครับ เอาหลามไหม เอาหลามไม่ให้อะ หลามเอาไว้ไปฟาร์มนะครับผม เพราะว่าแต่ละตัวที่เขามีเนี่ย มันจริงๆมันก็ฟาร์มได้แหละ แต่เอาหลามเราไปอีกสักตัวเผื่อนายต้องการ โอเค เขาน่าจะไปแล้วนะครับผมน่าจะหลุดไปแล้วหรือไม่ก็แหลกอยู่นะครับตอนนี้อันนี้ผมจัดบ้านใหม่อีกแล้วนะ เมื่อกี้นี่คือรื้อออกแล้วก็วางใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมจัดใหม่ดีๆเรา ไหนๆเราก็มีพืชที่ไม่ใช้แต่ว่าไม่มีตัวว่ะเอ้ยนี่ไงตัวมาพอดี เฮ้ยตัวมาพอดีเลยตัวมาพอดีเลยโอเค ฝากด้วยพวกตีไปสวยงามนะครับผมมา เรามารวมกันครับไม่รู้ว่าจะรวมไปทำไมนะครับผมแต่ก็รวมไปเถอะครับอยากรู้ว่ารวมแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงมะเขือยาวบวกตัวนี้นะครับ <laughs> เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ ผมไม่ได้อ่านชื่อด้วยเพื่อนๆแต่เอาเป็นว่าเป็นระดับ legend ครับผมคิดว่าเงินน่าจะได้ประมาณน่าจะไม่ถึงพันมั้งถ้าให้เดานะอีกไม่กี่ตัวครับมังกรจะมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมเอาของลงมาด้วยดีกว่าเอามาใช้ปืนครับปืนเป่า ช่วย slow โอเคมาทางไหนทางไหนมาตรงกลางได้ไหมอ่ะ จะได้เจอพี่แตงโมเบิ่มๆนะครับผมต้อง slow ไหมเนี่ยไม่ต้องละมั้ง ไหวอยู่นะครับผมไม่ต้อง slow ก็น่าจะไหวอยู่แหละนี่ damage เห็ดเรา สบายครับ ไม่หลุดไม่หลุด โอเค รอดรอด สองหนึ่งศูนย์ มาแล้วครับผม มะเขือเรารวมกับตัวนี้กำเนิดเกิดเป็นอะไรครับดูสิ มายังเนี่ยเพื่อนนานเหลือเกินอ๋อเป็นตัว <laughs> เป็นเป็นสีมะเขือม่วงเลยนะครับให้เงินหกร้อยยี่สิบห้าต่อวิโอ้โหเงินน้อยมากนะครับงั้นขายทิ้งเลยไม่น่ารวมเลยเฮ้ยมีคนมาดูบ้านเราอยากได้ตัวฟาร์มใช่ไหมล่ะมาเอาไป เอาเชฟคาปาร่าไปนะครับผมเชฟปูโอเค รับไปเพื่อนเอาอีกตัวไหมมังกรอีกสักตัว มังกรอยู่ไหนวะมังกร มังกรมังกรอ่ะโอเคเอามังกรไปด้วยมีใครเอาตัวฟาร์มอีกไหมเพื่อนนายมีมังกรแค่ตัวเดียวเนี่ย เอาไป มังกรคนละตัว เหมือนเพื่อนตัวเขียวเราก็จะไม่อยากได้งั้นให้อีกคนก็แล้วกันนะครับ <laughs> พีทเอาไปดิโอเค กดรับไปเลยนี่นี่นี่คนนี้คนนี้เขาไม่มีตัวฟาร์มเพื่อนเพื่อนกลับหลังมาก่อนเขามาช่วยกันหวดบอสมาผมช่วยอีกแรง สามลุมหนึ่งโอเคสวย เรามัน perfect team นะครับ <laughs> คือ ไม่ใช่ว่าพืชตีนะคนตีนะครับผมนายเอาตัวฟาร์มไปเพื่อน มังกร จงรับมังกรนี้ไปซะ เจ้าจะได้มีตัวฟาร์มโอเครับไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เราช่วยเขาตีผมลืมไปเลยเรามีอุปกรณ์สุดโหดระดับ godly นะครับผม carrot launcher ครับทำไมเราไม่เอาออกมายิงวะ <laughs> จริงๆถ้ายิงก็จบไปนานแล้วนะครับผม damage มันแรงนะเพื่อนๆ damage ห้าร้อยเลยอะต่อนัดนะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวยิงให้ดูดูกระเด็นไปนู่นเลย ไอเทมที่ว่าใช้ยิงมอนเปล่าเอาไว้ยิงคนครับผมนี่เอาไม่กระเด็นละเพื่อน สงสัยไกลไปครับต้องใกล้ๆ ต้องคนนี้ โอเคสงสัยคนนี้แหลกเลยยิงไม่ได้นะครับผมบางทีมันแหลกก็ยิงไม่ได้นะ จงสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไปซะนี่แน่เอ้ยไม่โดนว่ะ ยิงไปเออกระเด็นแล้วกระเด็นแล้ว <laughs> ไอเทมสุดโหดไม่ได้เอาไว้ใช้ยิง brainrot นะครับผมเอาไว้ใช้ยิงคน โอ้ my god อะไรเพื่อน เพื่อนโอ้ my god อะไร เฮ้ย นั่นอะไรอะเพื่อน นายโอ้ my god นี่เปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเกาะอะไรวะเกาะลับหรือเปล่าหรืออีเวนต์มามาตามมาตามมาตามมาเพื่อนตามมาดิไปไม่ได้ครับทุกคน เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นอีเวนท์ที่เขาเตรียมไว้หรือเปล่าเตรียมไว้ให้เรานะครับผมเป็นเวทีผมว่าน่าจะใช่แน่เลย แต่ว่ามันไปไม่ได้นะครับ มันติด ติด barrier ศักดิ์สิทธิ์ Mirror Force ล่องหนอยู่นะครับผมแต่ถ้าเราใช้ในส่วนของ Carrot Launcher ล่ะเพื่อนมายืนตรงนี้ผมยิงไปแล้วตุ้มกระเด็นเผื่อมันแบบจะทะลุเข้าไปได้นะครับผมลองดูสิหรือไม่เราก็ใช้สูตรนี้นะครับผม e d a n สองนะครับป๊าบสาม สอง หนึ่ง shift lock ไปครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ครับมันติดนะครับอันนี้เขาน่าจะทำเตรียมไว้ให้เรามั้งน่าจะเป็นอีเวนต์แหละครับอัปเดตนี้วันเสาร์โอ้เพื่อนใจดีจังเลยมาช่วยผมตีไม่ต้องก็ได้นะเพื่อนคือพืชมันเอาอยู่เอ่อ กดแปลภาษาตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะเพื่อนเขาพิมพ์ภาษาเวียดนามมาครับเราต้องเลือกตรงนี้เป็นเวียดนามใช่ไหม โอเค แปลยังเอาใหม่สิโอเคยังไม่แปลครับ <laughs> เฮ้ยไม่ดิผมต้องเลือกเป็นภาษาไทยโอเคเพราะว่าเราแปลจากภาษาเวียดนามเป็นภาษาไทยนะครับผมได้ไหมเพื่อนอีกทีหนึ่งมันแปลอยู่ครับ แต่แปลในเกมนะครับผมเห็นไหม แปลพวกเบลอด <laughs> มันไม่ได้แปลคำพูดนะครับผมเนี่ย มันแปลพวก brainrot เดี๋ยวผมน่าจะตั้งค่าผิดมันจะมาอีกแล้วผมเอาพี่เบิ้มมาก่อน เราเอาพี่เบิ้มไปวางไว้ด้านหน้าเลยนะครับผมพี่เบิ้มมา ขึ้นหน้าไปเลยครับผมตัวเดียวโดดๆไหวหนึ่งหนึ่งกับบอสไปเลยให้มันรู้ไปใครจะชนะระหว่างแตงโม วี เอส brainrot นะครับผม <laughs> เอ๊ะทำไมทำไมคอนเทนต์นี่มันคุ้นๆนะครับผมโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วทางไหนทางไหน มาดิมาดิบอส ทางไหนตรงกลางเปล่าตรงกลางใช่ไหมโอเคตรงกลางปั๊บโอ้โหผมไม่ต้องวางพี่เบิ้มแล้วมั้งเมื่อกี้คือมะเขือเทศตัวเดียวก็ ก็หายไปครึ่งหลอดแล้วนะครับ <laughs> เรากด Equip Base ไปครับผมปล่อยให้ระบบจัดการเราไม่ต้องอัตโนมือเพราะว่ามันอัตโนมัติให้แล้วนะครับมากลับมาที่เดิมพี่เบิ้ม